สวัสดีครับเอกแบบบ้านสวยนะครับจากช่องแบบบ้านสวยนะฮะช่องที่เราจะพูดทุกเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านนะครับ EP นี้มาใน EP ที่ 64-007 นะครับพี่เอกจะพูดถึงบ้าน2ชั้นที่เป็นบ้านหน้าแคบนะครับซึ่งทางท่านเจ้าของบ้านเนี่ยก็มีการกำหนดงบประมาณเอาไว้นะครับว่าให้อยู่ที่2.5 ล้านนะครับโดยที่พื้นที่ด้านบนเนี่ยให้มีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ห้องนอนห้องพระให้ห้องพระเนี่ยอยู่บริเวณด้านหน้าของบ้านนะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็นห้องทำงานเนี่ยให้ไปอยู่ด้านหลังนะครับถัดจากห้องพระเนี่ยก็ให้เป็นส่วนของห้องนอนแล้วก็มีห้องแต่งตัว ห้อง walk-in closet นะครับแล้วห้องน้ำเนี่ยให้มี2ห้องแยกกันระหว่างห้องทำงานกับห้องนอนตัวบ้านเองเนี่ยมันมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ต่อเนื่องกับญาติพี่น้องนะครับทีนี้พี่เอกเลยมีแนวคิดว่าจะเอาด้านหนึ่งเนี่ยติดกับรั้วติดกับแนวเขตที่ดินที่เป็นที่ดินข้างเคียงนะครับแล้วก็มาใช้พื้นที่ที่เป็นที่ดินร่วมกันกับทางญาติพี่น้องนะครับเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงกันระหว่างญาติพี่น้องก่อนจะพาไปดูเนี่ยพี่อยากให้ชมคลิปให้จบก่อนนะครับตัวสไตล์บ้านก็จะเป็นตัวบ้านแบบโล่งๆนะครับออกสีขาวสีขาวเพราะว่าตัวบ้านหลังไม่ใหญ่นะครับ เราก็อยากให้มันดูแบบดูสะอาดสะอาดพอเป็นหลังพอเป็นออกโทนสีขาวจะทำให้ดูบ้านเนี่ยทันยุคทันสมัยนะครับแล้วก็ช่วยให้บ้านเนี่ยมันดูกว้างนะครับดูมีมิติมากขึ้นทีนี้เรามาดูข้อมูลในการออกแบบกันนะครับคือคุณเจ้าของบ้านคุณดารารัตน์ได้ส่งข้อมูลในการออกแบบมานะครับว่าอยากได้ฟังก์ชันประเภทไหนแล้วก็ตัวบ้านเป็นยังไงทิศทางของบ้านเนี่ยตัวบ้านเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเนาะเพราะหันหน้าตะวันออกเนี่ยไปเป็นหน้าแคบนะครับตะวันตกก็อยู่อีกด้านหนึ่งนะครับส่วนด้านที่ติดกับทางญาติพี่น้องเนี่ยก็เป็นทิศเหนือนะครับส่วนด้านที่เป็นทิศใต้ที่เป็นทิศที่มีแดดค่อนข้างแรงเนี่ยก็เป็นทิศของที่ดินข้างเคียงนะฉะนั้นสิ่งที่พี่เอกขอตอนแรกๆก็คือขอความต้องการพื้นฐานนะครับว่าต้องการอะไรบ้างแล้วก็ขอข้อมูลในเรื่องของสภาพที่ดินต่างๆแล้วก็พวกที่ตั้งต่างๆของตัวบ้านนะครับแล้วข้อมูลที่มีทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความชอบนะครับเรื่องแนวคิดเกี่ยวกับบ้านนะครับเรื่องของความเป็นตัวตนของทางเจ้าของบ้านเนี่ยว่าอยากได้อะไรคืออธิบายมาได้เลยนะครับเพราะในงานออกแบบเนี่ยเราต้องการข้อมูลพวกนี้นะครับเพื่อที่จะมาเรียงร้อยแล้วก็เอามาสรุปเป็น เรื่องราวที่เราจะได้นำเสนอเป็นบ้านที่เป็นความเป็นเฉพาะเป็นตัวตนของทางคุณเจ้าของบ้านคนนั้นนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าด้วยสิ่งที่เราพูดไปทั้งหมดเนี่ยพี่เอกนำเสนอบ้านเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราลองมาดูแปลนกันก่อนนะครับพี่เอกเกริ่นมาแล้วนะครับว่าตัวบ้านเนี่ยหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับแล้วก็ตะวันตกเนี่ยเป็นด้านหลังบ้านที่เราทำเป็นพวกซักล้างนะครับส่วนด้านทิศใต้เนี่ยเป็นที่ที่ติดกับบ้านข้างเคียงนะครับส่วนทิศเหนือเนี่ยเป็นที่ที่เราเว้นไว้ให้มีที่ว่างมากที่สุดเพื่อที่จะให้เกิดการใช้พื้นที่ว่างร่วมกันระหว่างทางคุณเจ้าของบ้านนะครับกับญาติพี่น้องนะครับเพราะว่ามันมีที่แปลงหนึ่งที่อยู่ข้างเคียงกันนะครับเดี๋ยวเราลองดูตัวด้านล่างเนี่ยคือเวลาเข้ามาจากทางที่จอดรถเนี่ยนะครับทางคุณดารัตเจ้าของบ้านเนี่ยก็อยากเหมือนเป็นสเต็ปเป็นบันไดโค้งนะครับอันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็คิดถึงเรื่องฮวงจุ้ยด้วยเข้ามาชุดเนี้ยทั้งชุดเลยนะครับจะเป็นพื้นที่ต่อเนื่องกันนะครับระหว่างห้องรับแขกห้องนั่งรับประทานอาหาร มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ ตัวห้องน้ำในตัวเนี่ยก็ต้องดูทิศทางเรื่องการเปิดของตัวห้องน้ำด้วยนะครับว่าเป็นยังไง นะพอถัดมาปุ๊บก็เป็นห้องครัวแล้วออกมาเป็นซักล้างเลยทีนี้เราลองมาดูชั้น2นะครับพอขึ้นมาชั้น2เนี่ยพี่เอกเอาบันไดเอาไว้ตรง ด้านหลังทีวีเนาะพอขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นโถงบันได ถัดจากโถงบันไดมาปุ๊บก็จะเป็นห้องทำงานนะครับพอเป็นห้องทำงานเสร็จแล้วตัวห้องนี้เราสามารถที่จะห้องน้ำเล็กๆนะครับ เอาไว้เพื่อที่จะเวลาเรานั่งทำงานอยู่เนี่ยเราได้ไม่ต้องเดินเข้าไปในห้องน้ำใหญ่เพราะว่าห้องทำงานเนี่ยในความเป็นจริงเราสามารถจะปรับเปลี่ยนเป็นห้อง entertainment ห้องรับรองเล็กๆห้องนอนเล็กสำหรับแขกก็ได้นะฉะนั้นห้องน้ำตรงนี้มันควรจะแยกกันนะครับพอถัดจากห้องน้ำไปเนี่ยปุ๊บก็จะเป็นในโซนของห้องนอนของห้องนอนใหญ่ของทางคุณเจ้าของบ้านนะครับพอเข้ามาในห้องนอนเนี่ยมันจะต้องผ่านตัว walk-in closet ก่อนนะครับคือเข้ามาในตู้ในห้องเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ถึงเข้าห้องนอนแล้วก็มาในส่วนของห้องพระที่อยู่ด้านหน้าบ้านเลยตัวห้องพระเนี่ยก็หันหน้าทางทิศตะวันออกตัวระเบียงด้านทิศเหนือเนี่ยเนื่องด้วยมันเป็นที่ที่โดนแดดน้อยนะครับแล้วก็เป็นทิศที่ดีพี่เอกก็จะเน้นในการทำพวกระแนงนะครับมันจะได้ดูไม่ทึบจนเกินไปถ้าเกิดเราเปิดมากเกินไปเนี่ยตัวนี้ก็ต้องทำเราระเบียงแล้วก็บางที แนวที่เป็นแนวห้องที่เป็นส่วนตัวทั้งห้องพระห้องนอนเนี่ยต้องการความเป็นส่วนตัวสูงนะครับก็เลยจำเป็นที่เราจะต้องทำระแนงเอาไว้อันนี้ก็คือเป็นความต้องการที่ผสมผสานกันระหว่างของท่านเจ้าของบ้านกับเราตัวรูปด้านของบ้านเนี่ยมันก็เลยออกมาเป็นแบบเป็นเรียบๆง่ายๆออกขาวๆออกไม้ผสมเนี่ยมันก็ทำให้บ้านดูสงบสงบมีความร่วมสมัยนะตัวโทนสีขาวๆเนี่ยมันทำให้บ้านเนี่ย ดูเรียบหรูแล้วก็อยู่ได้นานเดี๋ยวเรามาดูโมเดลประกอบกันไปนะครับตอนนี้พี่จะเปิดให้ดูในส่วนของแปลนชั้นล่างนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าพอด้านหน้าเนี่ยครับจะเห็นเป็นทรงนี้นะครับตัวด้านข้างนะครับพี่เอกจะให้มันติดกับ ตัวบ้านข้างเคียงเลยนะเว้นระยะตามกฎหมายนะครับตัวประตูนะครับจะมีบันไดทางขึ้นที่เป็นบันไดโค้งเนาะอันนี้ก็เป็นความต้องการของ คุณเจ้าของบ้านเลยนะครับว่าอยากให้เป็นอย่างนี้ถ้าดูในแปลนนะครับก็จะเห็นแล้วเราเข้าระเบียงโค้งมาเสร็จพอเข้ามาเสร็จปุ๊บ นะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องรับแขกนะครับหลังจากที่เดินเข้าประตูมาแล้วนะครับชุดนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกตัวห้องรับแขกเนี่ยคุณดารารัตน์เจ้าของบ้านเนี่ยก็อยากให้มีตัว partition นะครับคือเป็นผนังกั้นนิดหน่อยเพื่อที่ว่าเวลาเราเข้ามาในบ้านเนี่ยมันจะได้ไม่ปะทะแล้วก็เพิ่มลูกเล่นนะครับในส่วนของตัวห้องรับแขกพอถัดจากส่วนนี้นะเข้ามาในห้องรับแขกปุ๊บจะเป็นห้องโล่งๆเลยนะครับพี่เอกก็จะเปิดในส่วนของหน้าต่างนะครับประตูหน้าต่างเอาไว้ เพื่อที่ว่ามันลิงก์กับตัวด้านนอกที่เป็นด้านที่เป็นที่ดินที่ว่างที่เราจะใช้ร่วมกันระหว่างตัวญาติพี่น้องนะครับแล้วก็เป็นอาจจะเป็นสวนเป็นระเบียงที่มองมาเพราะว่าตรงด้านนี้มันมีความร่มรื่นตลอดเวลานะครับเพราะมันอยู่ด้านทิศเหนือพอดีเวลาเรานั่งทานข้าวเนี่ยชุดนี้มันก็เป็นถือว่าเป็นชุดที่ใช้ร่วมกันมีความโล่งๆโปร่งๆสบายๆนะครับถัดจากห้องทานข้าวไปเนี่ยมันก็จะมีห้องน้ำเล็กๆนะครับตัวห้องน้ำเนี่ยพี่เอกก็เอาประตูเข้าอีกด้านหนึ่งไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเรา เราใช้งานห้องน้ำเนี่ยมันก็จะดูไม่สวยนะครับ เพราะว่าเปิดเข้าเปิดออกเนี่ยก็จะไม่ดีนะครับ คือถัดจากห้องน้ำเข้าไปเนี่ยก็จะกลายเป็นห้องครัว ในส่วนของห้องครัวเนี่ยมีส่วนกั้นนะครับ เพื่อต้องการกั้นกลิ่นระหว่างห้องทานข้าวแล้วก็ห้องรับแขกนะครับ พอถัดจากห้องครัวไปเนี่ยก็จะกลายเป็นในส่วนของซักล้างนะครับ ตรงนี้ถ้าเรามีพื้นที่เหลือนะครับ เราค่อยไปทำลานตากผ้าอะไรเอา ทีนี้เราขึ้นมาดูที่ชั้น2บ้างนะครับ อันนี้เป็นสภาพด้านนอกของตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวลองดูที่ชั้น2กันนะ นี่พี่เอกตัดให้ดูเนาะ ให้ดูสัมพันธ์กับแปลนดูด้านล่างนะครับ พอชั้น2เนี่ยมันจะมีบันไดขึ้นมาตั้งแต่หลังทีวีนะครับ พอขึ้นมาปุ๊บ ก็จะเป็นในส่วนของห้องทำงาน ตัวห้องทำงานเนี่ยทางคุณเจ้าของบ้านเนี่ยก็อยากจะให้ตัวห้องทำงานเนี่ยมันโล่งที่สุดเท่าที่จะโล่งได้เนาะ ก็มีหน้าต่างทั้งสองด้านที่เป็นด้านที่ติดกับญาติพี่น้องนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็สามารถจะออกทางด้านหลังที่เป็นด้านทิศตะวันตกเนี่ย แล้วก็มีระเบียง แล้วตัวห้องทำงานเนี่ยก็มีพื้นที่สำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เวลาเราขึ้นมาจากบันไดเนี่ย ตัวห้องทำงานเนี่ยก็จะเซตเอาไว้ให้มันดูโปร่งๆ ให้มันเห็นกระจกบานเนี้ยคือเต็มๆ แทนที่ว่าเวลาเราขึ้นมาตรงโถงบันไดเนี่ยมันจะต้องมีความทึบเนาะ ทีนี้ก็เอากระจกตรงนี้ช่วยได้ สมมุติว่าเราเปิดไฟในห้องทำงานเนี่ย ไฟจากห้องทำงานมันก็สาดขึ้นมา ทำให้บันไดโถงบันไดตรงนี้มันดูไม่ทึบ แล้วก็ไม่ดูคับแคบจนเกินไปนะครับ พอเข้ามาในห้องทำงานเนี่ย ก็จะมีในส่วนของห้องน้ำส่วนตัวนะครับ เป็นห้องน้ำเล็กๆนะครับ ถัดจากห้องน้ำไปเนี่ยก็จะเป็นระเบียงและระเบียง ด้านที่ติดกับด้านทิศเหนือเนาะ ก็เดินทางระเบียงเนี่ยปุ๊บเข้าห้องนอนได้นะครับ พอในส่วนของห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นประตูบานเลื่อนบานใหญ่ๆนะครับ เข้าไปในห้องนอน ตัวส่วนห้องนอนเนี่ยสามารถเข้าห้องน้ำได้แต่ว่าต้องผ่านในส่วนของตัว walk-in closet นะครับ ห้องเก็บเสื้อผ้าต่างๆนะครับ ก็สามารถจะเข้าไปในห้องน้ำได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถจะออกมาทางตัวโถงบันไดได้อีก คือส่วนนี้ทางคุณดารัตน์เนี่ยครับ ก็ได้ตกลงกับทางทีมงานเอาไว้นะว่าอยากจะให้เป็นอย่างนี้ แล้วก็อาจจะดูมีประตูเยอะหน่อย แต่ว่ามันก็สะดวกว่าเราจะเข้าทางไหนออกทางไหน ไม่จำเป็นจะต้องเข้าจากห้องทำงานนะครับ แล้วก็ถึงจะอ้อมมาทางระเบียง ทีนี้คือขึ้นจากทางโถงบันไดได้เลย แล้วก็ ผ่านเข้ามาในห้องนอนได้เลยนะครับ ถัดจากห้องนอนไปเนี่ยก็จะเซตเอาไว้เป็นห้องพระนะครับ เพราะตัวห้องพระเนี่ยเราต้องการให้ทิศทางเนี่ยอยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนที่อยู่ตรงเหนือหัวนอนพอดี ชุดนี้ก็ค่อนข้างจะลงตัวเนาะตรงส่วนห้องนอนนะครับ เราได้ทิศทางที่ค่อนข้างจะดีแหละ ตัวบ้านหลังนี้คือมีทิศทางที่ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เวลาในออกแบบเนี่ยเราก็สามารถจะวางในส่วนของห้องนอน layout ต่างๆของห้องนอนได้ โดยที่มันค่อนข้างจะลงตัว แล้วก็ออกมาเนี่ยทำให้ บ้านเนี่ยน่าอยู่นะครับ ภาพรวมของบ้านนะครับ ตัวผนังต่างๆเนี่ยก็เป็นผนังก่ออิฐ แล้วก็ฉาบปูนทาสีใช้สีขาวเป็นหลักเนาะ ตัวที่เป็นตัวระเบียงต่างๆเนี่ยก็ใช้เป็นตัวไม้เทียมนะครับทำสีไม้นะครับ เพื่อให้มันดูมีความเป็นธรรมชาติเข้ามาในตัวบ้านนะครับ ตัวหลังคานะครับก็ใส่ฉนวนเอาไว้ แล้วก็อาจจะมีทั้งฝ้าทั้งฉนวนเนี่ยก็ทำให้ตัวบ้านเนี่ยดูไม่อึดอัดจนเกินไปนี่ภาพรวมของบ้านต่างๆเนี่ยก็ออกมา พื้นที่ชั้นล่างนะครับอยู่ที่ 70 ตารางเมตรนะครับ พื้นที่ชั้นบนอยู่ที่ 85 ตารางเมตรนะครับ พื้นที่รวมประมาณ 155 ตารางเมตร ราคาค่าก่อสร้างเนี่ยเรากำหนดกันตั้งแต่แรกแล้วว่าเวลาเราออกแบบเนี่ยตัวราคาค่าก่อสร้างเนี่ยมันต้องสัมพันธ์กันกับงานแบบเราต้องวางแผนตั้งแต่แรกนะค่าก่อสร้างก็อยู่ที่ประมาณสัก2.5 ล้านนะครับวนๆอยู่แถวนี้อาจจะมีบวกลบบ้างนิดหน่อยแล้วแต่วัสดุที่ปรับเปลี่ยนไปแล้วก็ตัวแรงงานช่างที่จะเข้ามาบริหารมาจัดการบ้านหลังนี้นะครับคือตัวบ้านหลังนี้เราสรุปกันแล้วว่านะครับว่าอยากจะให้ออกมาดูเรียบๆง่ายๆขาวๆนะครับแล้วก็กำหนดงบประมาณไว้ที่2.5 ล้านทำเป็นบ้านหน้าแคบนะครับดูให้ดูเรียบร้อยมีพื้นที่ต่างๆให้มันลงตัวมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วก็ดูแลง่ายๆบางพื้นที่ที่ไม่จำเป็นก็ตัดออกไปแล้วก็ยังคงความเป็นแบบว่าให้มันดูมีชีวิตชีวานิดนึงนะครับเราเพิ่มเติมเราเน้นในส่วนของเพราะเวลาเป็นบ้านหน้าแคบเนี่ยก็อยากให้มันมีด้านหนึ่งเนี่ยไหนๆจะแคบแล้วก็ให้ด้านหนึ่งมันติดกับพื้นที่ที่เราไม่ต้องการไปและด้านหนึ่งก็เปิดให้เต็มที่แล้วก็พยายามจัดสวนนะครับบ้านหลังนี้ก็ได้ในส่วนที่เราติดกับทางญาติพี่น้องมาแล้วก็เปิดด้านนั้นให้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็พยายามเซตอะไรที่ไม่จำเป็นอะไรที่มันใช้น้อยๆเนี่ยเอาไว้ติดกับทางพื้นที่ข้างเคียงไปนะครับก็เลยออกมาประมาณนี้สรุปนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้าน2ชั้นหน้าแคบนะครับพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย155 ตารางเมตรงบประมาณในการก่อสร้างเนี่ยประมาณ 2.5 ล้านบาทนะครับ ตัว โครงสร้างต่างๆเนี่ยเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับแล้วก็ตัวประตูหน้าต่างเป็นประตูที่เป็นอลูมิเนียมอบขาวนะครับแล้วก็ตัวหลังคานะครับเป็นหลังคาเหล็กแล้วก็ หลังคาเองก็ใช้เมทัลชีทบุฉนวน PU เพราะว่าพี่เอกก็ใช้ทรงเพิงมาแหงนเนาะ มันก็เข้ากันอยู่นะครับแล้วก็ใส่ฉนวนซะฉนวนหนาเพื่อให้บ้านเนี่ยมันไม่ร้อนมากนะครับในส่วนของสีสันนะครับพี่เอกก็พยายามใช้สีขาวนะครับแล้วก็วัสดุเนี่ยที่เอามาแต่งเติมเนี่ยพยายามใช้ลายไม้นะครับเพราะว่า อยากให้บ้านมันดูสว่างๆแล้วไม้เนี่ยมันทำให้บ้านดูเป็นธรรมชาติดูซอฟต์ๆลง นะครับแล้วก็เปิดหน้าต่างที่มันมีความสูงค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็ตัว ด้านล่างเนี่ยก็พยายามลด ตัว หน้าต่างให้มันต่ำสุดเหมือนคล้ายๆประตูไปเลยนะครับมันจะได้ดูรู้สึกว่ามันโล่งมันโปร่งนะครับเพราะว่าบ้านเราตัวห้องที่แต่ละห้องเนี่ยมันไม่ใหญ่มากนะครับแล้วมันก็พยายาม จะเปิดมุมมองทุกมุมมองให้มันได้มากที่สุดนะครับก็เลยออกมาเป็นวิธีการออกแบบประมาณนี้นะครับใครที่กำลังมองหาบ้านหน้าแคบเนี่ยแล้วลองดูว่าบ้านหลังนี้ตอบโจทย์หรือเปล่าแล้วก็พี่เอกมีไอเดียยังไงนะครับในการออกแบบในการทำงานนะครับลองไปใช้ดูคนไหนสนใจนะครับพี่เอกก็ฝากกดแชร์เพื่อให้ได้เห็นบ้านหลังนี้กันด้วยนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ